สวัสดีค่ะ KNCrazy นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Gmod อะไรวะ
หมด Slender
หมวด Slender
เออ
อยู่กับคนสี่สามคนนะคะ ใครบ้างวะ
คลัช
ผมบาสครับผม
ครับ แล้วใครต่อ
นะครับผมกล้านะครับ
นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย
อ๋อผม Theball ครับเป็น Slender ครับ
Theball เป็น Slender นะคะ ต้องหลบเขา นี่ใครเนี่ย
อ่ะไหน
คุยกับกูหน่อยได้ไหม
พี่เฮียไม่แหลกจุง
ไป ไป
เนี่ยเห็นอยู่สองคนเนี่ยเดินอยู่ด้วยกันเนี่ยอีกคนหนึ่งอยู่ไกลๆอ่ะเดินตรงไปเลยเนี่ย
จะกลัว
ไม่เอาเด็
เข้าป่าไปเดินเข้าป่า Slender เราจะยังไม่หลอกนะครับ
ไอ้เฮียไม่แหลกจุง
ทำไมอ่ะ
เราจะให้โอกาสคุณหากระดาษให้หนึ่งแผ่นนะครับ
หนึ่งแผ่นใช่ไหมคะโอเค
หนึ่งแผ่นด้วยนะ
เอ้ยรู้สึกว่าจะ
ได้
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
หลงป่า
ไม่รู้ดิ เดินมั่ว
กล้าอยู่ไกลๆกล้าเดินเข้าป่ามา
เฮ้ยเจอไฟฉาย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไฟฉายใช่ไฟฉายใครวะ
ไม่รู้ ใครเป็นใคร
อ้าวเฮียไฟฉายด้วยเฮียมันไฟรถ
กัน
ไอ้อ๋อไอ้ก้า
เฮ้ย
ฉันอยู่ข้างหลังแก
จริงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ฮัลโหลจ้า
เออ
กำลัง
ฮัลโหล
นั่นน่ะ
ฮัลโหลนะ
เธอ คิดถึงจุงเบย
นะ
เฮ้ยบาสเดินไปเดินเดินเลาะเลาะล้อยนี่ไปเลย
อะไร
ไอ้เฮียแหลกสัตว์
เฮ้ย
ไอ้บาสอะแตกกลุ่ม
เออ
อะไร
ขวัญเดินเลาะเลาะมาเลาะเลาะข้างขวาเลยเอ้ยเลาะข้างขวา
เฮ้ยเดี๋ยว ดูรถเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ
ขวาไหนอะ
เฮ้ยไฟฉายมีหมดด้วยวะ
อุ้ย
ไฟดับไฟดับไฟดับ
ไฟดับ
แต่เล่นยังไม่หลอกใครนะครับจนกว่าคุณจะเจอกันแล้วจะหากระดาษได้หนึ่งแผ่นนะฮะ
อ๋อ Slender นี่มีคนเดียวเหรอ
เฮ้ยทำไมไฟดับวะ
Slender มีคนเดียวตอนนี้นะจุดนี้นะครับ
อ้าว
แล้วทำไงอะแล้วไฟมันดับ
ไปเลย
โอเค
อ๋อหายละ
กดที่ซ้าย
ไอ้กูแม่งโดนหลอกอยู่คนเดียวแน่นอนเลยวะ
บาสมาเห็นบาสอยู่ข้างหลัง
แก อ้าว นี่ไงใคร
ลาช
นี่ใคร
ไหนใครไหนครับ
ฝันไปไหนวะ
เนี่ยมาเจอกันตรงที่รถนี่เนี่ยตรงไฟเนี่ย
เฮ้ยใครซองอ่ะ
กูเองอะ
ฝันอยู่ไหนวะ
เอาเหรอ
เฮ้ยไม่งรู้แล้ว
ใจหมดโถ
ไหนวะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับคุณไม่เห็นผมหรอกครับผมเป็นวิญญาณเร่ร่อนครับ
ดูตรงรถก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีกระดาษป่าวะ
ตรงมาที่รถที่เนี่ยมานี่
ป่านหัวเขาเทียนเลยอะดูดิ
เฮ้ยเหี้ย
ไหนว่ารถ
นี่ไงรถอยู่ตรงนี้
ไม่เห็นรถเหรอ
เห็นรถแต่หมายถึงว่าไม่มี
รถไม่เห็นมีกระดาษเลย
อุ้ย แม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
อีนี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
พี่บอลไม่เอาสิ
อีโก้ทำอะไร เอ้ยอีบอล
โซนไหนไม่ใช่
ในรถไม่มีแล้วว่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์
ผมว่าผมจะแยกออกไปละเดี๋ยว
ไปด้วยกันดิเฮ้ยเอ้ย
Slender อะไรไม่กลัวให้หมดเลยเนี่ย
เหรอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ให้10 Slender เลยไอ้ยเจอบ้านว่ะ
ไปด้วย เข้าเปล่า
เจอบ้านเจอบ้าน
เข้าเปล่า
เข้ากับผมมาละ
เด็ก
ปะล่ะ
เขาดิเอ้าอะไรเนี่ยนี่
เดินวนก่อนเป็นเทียน
นี่ไงขาดใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออเก็บกด
เออใช่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจ
E กด E
เก็บไงวะ
กระดาษมานะครับ Slender จะเริ่มหลอกหลอนแล้วนะ
เก็บยังไง เก็บยังไงเก็บยังไง
กด
กด
เก็บไปแล้วใครเก็บ
E กด E
เอาอีเหี้ย
ไม่เก็บอะ
เก็บทุกคนเก็บทุกคนเก็บทุกคน
นะ
กด E ครับกด E
เออเราได้มาแล้ว
กด E อ่ะ
ออกบ้านแล้วครับออกบ้านแล้วครับ
ไอ้ซี่โอ้ย
ไม่เห็นได้
ติด
ไม่อยู่แล้ว
เลยอะ
กด E ดิพี่
กดที
กด E แล้วไม่เข้า
กดคีย์ก็ไม่ได้เหรอ วิเฮียกูปิดไฟ
ฟางดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรพี่บอล
คิดก็ไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมมันยาก
อ๋อได้ละ
บัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรสัตว์
ได้ละได้ละได้ละ
อยาพี่บอล
ไปไหนละ
โอ้ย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 อยาอยา
อย่า
โอ้ยเอ้ยไม่เอา
ไปไหน
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดิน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 
อะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายดิไอ้เหี้ยไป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 
เดี๋ยวผมปิดไมค์แล้วนะ
อุ้ยไฟดับดับไฟดับ
ผมปิดไมค์นะ
ไฟดับไฟดับไฟดับ
ปิดไมค์แล้วนะ
นี่นะก็ต้องดูที่แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ให้เป็นเลือดนะทางทุยทางด้านซ้ายบนจอผมนะ
ไปอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ
อะไรวะ
ใครอยู่ตรงรถวะ
ไม่รอกูเลย
โอเค ไฟฉายใช้ได้แล้ว
กูเห็นไฟฉายใครแวบๆกำลังวิ่งตามไปเอาไม่ใช่ไฟรถอีขวย
ยัง ยังไม่หยุด เฮ้ยไปหลงทางมาทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ย มาแล้ว ฟาน
จ๊ะ
เชีย
ไปดิ
เอ้ยเจอไฟไปไหนวะ
เออเออ ว่า
ไม่เห็นเลยจังเออ ไปดีกว่า
ไม่เห็นอ่ะเห็นแต่ไฟรถอ่ะ ก็เลยหลอนว่าเป็นแกเลย
เอ้ยใครวะวะใครวะ
เสียงอะไรวะ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ขวัญ KNCraZy ถึงกับน้ำตาเลยนะครับ
ฮ่าฮ่า เราอยู่ไหนเนี่ยเรา
อันนี้ผมอยู่ตรงรถคันเดิมอะครับ
ตัวอะไร
รถคันเดิมยังอยู่ที่รถอยู่อีกเหรอ
เออผมอะเอ้ยใครวะใครวะเฮ้ยไม่ใช่หนวดใบไม้เหี้ยหลอนสัส
เห็นเลยบายก็
เปลี่ยน
ฉันอยู่
เฮ้ยเอ้ย
ใจแล้วไม่
ตรง
what's up what's up
ปิดไมค์
รถอ่ะ
what's up
แล้วเปลี่ยนใจแล้ว
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใครเนี่ย
ผมกล้าเอง
อ๋อกล้า
เอาไงต่อพี่ขวัญ
ไม่รู้ดิ
ก็แยกทางไป
เดินไปดีกว่าวะเดินตรงไปเผื่อจะเจอ
ไปด้วย
เอ้ยเอ้ยเสียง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 
เฮ้ยเชี่ย
รู้ที่มีทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูปีนออกได้นะมึงรู้ไหม
ไม่รู้สิ
มันจะมีกระดาษตรงต้นไม้บอกว่าวะ
เหมือนโดนตามอ่ะ
อาจจะมีนะ
ไอ้เชี่ย frame rate ตก
เฮ้ยเยี่ยม
อีวาเจอแล้ว
นะครับตอนนี้ก็ มีคนโดนหลอกอยู่นะ
อีวาเจอแล้ว
ชิบ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยรอดเว้ย
ไฟใครแวบๆวะ
อันนี้บ้านหลังเดิมเหรอวะ
เฮ้ย
เดินย้อนกลับไปจากทางแรกสิ
เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ เฮ้ย เหมือนติด
อุ้ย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 ไฟดับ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 นานนะ
นายอย่าทิ้งฉันสิ นายไปไหนกันแล้วอ่ะ
ดับว่ะ
ครับ
ที่ไฟดับไฟดับอยู่นี่อยู่นี่
เออเออเออ ไอ้บาสโดนหลอกอยู่คนเดียว
เออ
ปล่อย
เรนเดอร์นี่มองตอนกลางคืนได้ด้วยเหรอ
อยู่นี่ตรงไหนอ่ะนี่มันไฟรถชัด
เรนเดอร์ยังมีอินฟราเรดเหรอฮะ
อ๋อ ผมหลง ที่เรามั้ง
อืมใช่ใช่
ๆเดินผิดที่
ไม่เป็นไรพี่พี่อยู่คนเดียวก็ได้
หายแล้ว
ไม่นะฉันหลงทางแล้วนะ
ใช่
ฉันหลงทางแล้วนะทำไงดีอะ
ฉันเชื่อว่าเธอต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้นะนะ
อีกสองคนเดี๋ยวอีกสองคนจะเตรียมตัวโดนนะ
หายแรกเลยวะไม่เอานะ
สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกสองคนเตรียมตัวโดน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้ย
Slender ให้10ตัวเลยแม่โถเอ้ย
เอานะ
อ้าวจริงเหรอ
เหรอ
ไม่จริงไม่จริงอย่าอย่า
จะโดนไล่ไม่รู้หรอก
ผมก็เป็นคนปากเก่งไปไงนะจริงๆไม่เอา
ไม่เอานะไม่เอานะ
แม่งสั่นเลยอะสั่นเลยทีเดียว
จะมาดูกันนะว่าพี่ขวัญหรือผมที่จะโดนหลอกกันก่อนนะ
อะไรสั่น
กล้องสั่น เฮ้ยหมู
อ๋อ
เสียงเสียง
ชิบหาย
เดี๋ยวนะรู้สึกมันเริ่มจะมาแล้วล่ะ
เสียง
แข่งกันหนึ่งศพ
อุ้ย อุ้ย
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
<laughs>
ทำเสียงหลอนอีก
ดู Slender ขำก่อน มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะครับ
เออท้องฟ้าสวยดีจริงๆอะนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอห้องโอ้โหแม่งมีมา
อืม
กำลังดู Slender อยู่นะครับตอนนี้
เพ้น เฮ้ยเรายังจะไม่เข้าห้องนะครับไปเดินดูรอบๆดีก็ได้
ไฟใครอะ
อ๋อ เป็น Slender มันดีอย่างนี้นี่เองอะนะ
มาตายแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ใช่
เฮ้ยนี้มีตรงนี้มีประตูครับอุ้ยเหี้ยตกใจ
อ้าวนายรีบวะ
โอ้ย Slender
ติดเหี้ยอะไรเนี่ยครับ
Slender เก็บ Half-Life ก่อนคนแรกเลยนะฮะ
ติดอะไรวะ Slender มาเดินข้างๆวะเนี่ยทำไมเดินติดวะเอ้าแล้วนี่รถเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยทางไหนวะตอนแรกมาทางไหนวะ
ครับ <laughs>
นี่ไงบ้าน
มันเดินวนเหรอวะทำไม
เฮ้ยเจ๊เจ๊อะไร
โอเคเดี๋ยวจะเข้าบ้านไปแล้วนะครับ
อ้าวนูบอะ
แล้วบ้านไปไหนเนี่ย
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ยังไม่เห็นอะไรเลย
เทียนว่ะ
แหมเขาเดินตามไปตั้งแต่
เฮ้ย นี่ไงนี่
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ห้องน้ำนะครับ
ใครตายแล้วอ่ะ
ฉันไงยังไม่เห็นอะไรเลย
เหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ยไม่เอาดิโอ๊ย
แต่ยังไม่ตาย หรือตายแล้ว
ไอ้ดับเปียไอ้เหี้ยพ่อมึงเหรอไฟฉายถ่านหมดให้พี่อะครับ
เราเป็นเดินเถอะ
ตายแล้ว
โอเค
เหลือคนเดียวอีกคนเดียว
ยังไม่ทันเจออะไรเลยโถ
มั่นใจเปล่า
ครับ ไม่แหลกจุง
<laughs> เรามา
เอ้ยเอ้ย
ทำเหี้ยอะไร
ดูกล้อง Slender กันบ้าง
ใช่
ไหนวะ
เออทำไมกูเดินวนอยู่ที่เดียว
เยี่ยม โอ้ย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 โอ้โห
ทำไมฉันไม่เห็นอะไรอ่ะ
แม่งด่าคุณนูบิกไอ้เหี้ย
อ้าว
แม่งเอ้ย